สมัยหนุ่มๆก่อนจะมาอยู่ร้านเนี่ยฉันเป็นนักเลง วันหนึ่งโดนคู่อริตีจนต้องหนีหัวซุกหัวซุนมาหลบในร้านนี้
เฮ้ย เห็นผู้ชายหนีเข้ามาในนี้ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีได้ไงวะ ครับ เฮ้ย เดี๋ยวกูเจอนะมึง
ขอบใจนะ
พี่หมอม มีคนมาหาเรื่องแก๊งเรา ไปแล้วพี่หมอมลูกพี่รออยู่
ไป หลังจากนั้นฉันกับก้อยก็คบกันจนมีพยานรักหนึ่งคน นี่นะ ถ้าเป็นผู้ชาย จะให้ชื่อแมน
อืแล้วถ้าลูกสาวล่ะ
ลูกสาวเหรอ ชื่อเหมียวก็แล้วกัน
พี่หมอม มีคนมาหาเรื่องแก๊งเรา ไปแล้วพี่หมอมลูกพี่รออยู่
เรื่องอะไรวะ
ไปพี่
ไป จนวันที่ก้อยเจ็บท้องคลอด อย่าเพิ่งคลอดตอนนี้นะลูกนะนี่พ่อกำลังจะพาไปโรงพยาบาลละใจเย็นๆอย่าเพิ่งคลอดนะลูกนะโอ้ยอดทนไว้อดทนไว้อดทนไว้
พี่หมอมพี่ มีคนมาหาเรื่องแก๊งเรา
ฮะ
ไม่ไปได้ไหม
ไปเร็วพี่หมอมลูกพี่รออยู่
หลังจากวันนั้น พอฉันกลับมาก้อยก็หอบลูกหนีไป
พี่หมอม มีคนมาหาเรื่องแก๊งเรา ไปแล้วพี่หมอมลูกพี่รออยู่
ฉันก็เลยตัดสินใจออกจากวงการนักเลง มาเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านเฮเบเนี่ย เพื่อหวังว่าสักวันหนึ่ง ก้อยก็จะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง พ่อเร็วๆอย่างนี้ แกจะท้ายฉันไม่กล้าไปบอกมันนี่เลยว่าฉันเป็นพ่อเขาฮะ
แต่ว่าแกก็รอที่จะเจอลูกเมียมาตลอดไม่ใช่เหรอ
เอางี้ ถ้าแกไม่กล้าบอกฉันบอกเอง
เฮ้ยอย่าสิพ่อ อย่านะ
เฮ้ยปล่อยฉันหน้า หนู
คะ
คือ พ่อหนูอ่ะ เขาไปทำธุระต่างจังหวัด3 วันเดี๋ยวก็กลับ
อ๋อเหรอคะ
<laughs>
แกไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงวะ
ฉันจะให้แกมีเวลาปรับตัวยังไงเล่า3 วันเนี่ยแกก็ทำความคุ้นเคยกับลูกซะจะได้กล้าบอกความจริง
ถ้างั้นอีก3 วันเดี๋ยวหนูมาใหม่นะคะ
หนู แล้วหนูจะไปพักที่ไหนเหรอ
ก็คงหาโรงแรมแถวๆเนี้ยค่ะ
โอ้ยไปพักที่อื่นนี่มันเสียตังค์ทำไมก็พักซะที่นี่แหละที่นี่มีห้องว่างไปเดี๋ยวลุงจะพาไปตามลุงมาเลยมาตามลุงมาเร็ว
เออ ขอบคุณค่ะ